HAPPYMOREMORE กับ Happy with My Plant นะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับพวกพืชผักสวนครัวที่เราปลูกนะคะ เพราะว่ามอมอเป็นคนชอบปลูกผักมากทุกคน ปลูกแบบปลอดสารพิษไม่ใส่เคมีอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการตัดยอดกะเพราค่ะ พอดีว่าต้องตัดให้น้องๆแตกกิ่งก้านสาขานะคะ เราต้องตัดทิ้งนะ เพื่อให้ต้นมีความสวยงามแล้วก็แตกพุ่มแตกใบนะคะ แทนที่เราจะตัดทิ้งเฉยๆเนาะ เราก็ตัดแล้วก็นำไปทำกับข้าวต่อดีกว่าค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูกระเพรานะคะ กระเพราหอยลายค่ะ สำหรับเมนูผัดกะเพราหอยลายวันนี้มอมอก็จะทำง่ายๆเลยนะคะ ผัดกับพริกกระเทียมแล้วก็ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ผัดเครื่องกะเพราธรรมดาเลยค่ะ ทำง่ายแล้วก็เสร็จเร็วนะคะ ได้ทานอาหารเร็วมากๆเลยค่ะวันนี้ เราไปดูการทำอาหารเพลินๆด้วยกันค่ะ